ช่วงนี้คือช่องเรามีงบมีน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด เอาได้ดอกไม้วาเลนไทน์มาเอาหมุนไปอีกรอบนะคะ ได้อะไรเนี่ย ได้ โอ้ย ได้กล่องวาเลนไทน์เอ้ย เอาดิ หมุนไปอีก9นะคะ ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีร้านค้าพเนจรวาเลนไทน์มานะคะ การันตีใน 100 คูปองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า100 คูปองเนี่ยจะได้อะไรบ้าง ก็จะมาพร้อมกับดอกไม้วาเลนไทน์กล่องวาเลนไทน์และเอฟเฟกต์แห่งความรักนะคะ จะมี skin ตัวซานิสกับตัวอิชานะคะแล้วมีวันนี้มีกิจกรรมอะไรอีกไหม มีแต่ร้านค้าพเนจรมานะคะ แล้วเมื่อวานเราไม่ได้ลงคลิปด้วยนะ แล้วก็สวัสดีวันวาเลนไทน์ Happy Valentine ย้อนหลังนะคะ เมื่อวานก็คือว่างานยุ่งมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเข้ามาตรงนี้นะคะ ร้านค้าพิเศษ ร้านค้าพเนจร โอ้โห ตรงนี้จะเป็นดอกกุหลาบเอ้ยดอกไม้วาเลนไทน์นะคะ หนึ่งมีกี่ดอกนะ1 2 3 4แล้วก็มีแบบกล่องใหญ่นะคะ2กล่องแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เราว่าถ้าหมุนแค่เอาดอกไม้เนี่ยก็คุ้มอยู่นะ เอฟเฟกต์7วัน แล้วก็เอฟเฟกต์อันนี้เอฟเฟกต์เอาเอฟเฟกต์นะคะ อีกเอฟเฟกต์ warp 7วันจะมี skin ตัว จะมี skin ตัวสนิทนะคะแล้วมี skin ตัวอิชานะคะ เหมือน skin ตัวไม่แน่ใจนะคะว่าตัวอิชากับตัวซานิสเนี่ยเขาแจกฟรีไหมสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะเดี๋ยวเรามาทำการดู skin กันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะจะเป็น maid นะคะ เหมือน skin ตัวอีชาเนี่ยนะคะ เหมือน login แจกด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแจกแบบถาวรไหมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะทำการโหลดโมเดลไปก่อนนะคะ โหลดรอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แน่นอน แป๊บหนึ่งนะมา เริ่มมาละนะคะ โอ้ยน่ารักน่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย นี่นะคะจะเป็นแบบแนวหวานหวานสตรอเบอรี่นะคะหวานหวาน แล้วก็จะมีดูซานิสนะคะ fighter ฮีโร่ของเรา นี่นะอุ๊ยจะเป็นระดับ limited นะคะเราทำการโหลดก่อนนะ แต่100คูปองได้ skin แน่นอน เฮ้ยก็ สวยอยู่นะ เหมือนเราไม่ค่อยเห็นแบบ skin ตัวซานิสแจกนะคะ หมายถึง skin เนี้ยนะ หรือเราไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราทำการดูเปอร์เซ็นต์การสุ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า เปอร์เซ็นต์การสุ่มเนี่ยจะออกเยอะไหมนะคะ นี่นะคะ 15 ถึง 18 นะคะ 3 วันเนาะ 1 9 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 18 แล้วก็ 299 นะคะ สกินถาวร 0.90 นะคะ ดอกไม้วาเลนไทน์ 37.10 กล่องวาเลนไทน์นะคะ 32.00 เอฟเฟกต์นะคะ 30.00% นะคะเราทำการสุ่มไปนะคะ ช่วงนี้คือช่องเรามีงบมีน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด เอาได้ดอกไม้วาเลนไทน์มาหมุนไปอีกรอบนะคะ ได้อะไรเนี่ย ได้ โอ้ย ได้กล่องวาเลนไทน์ เอ้ย เอาดี หมุนไปอีก9นะคะ จะได้อะไรเนี่ย ได้ โอ้ เอฟเฟกต์โอเคค่ะ หมุนไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าเราจะได้อะไร หมุน โอ้ เอฟเฟกต์อีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ คือที่สุ่มไม่หมดเนี่ยนะคะ ก็ให้สาเหตุไปก่อนนะ เพราะว่า เรา ไม่มีเงินนะคะเราทำการกดเปิดนี้นะคะ ดูเปอร์เซ็นต์นะคะ คือ 10 ถึง 50 ดอก 0.50 เลย 1 ถึง 5 ดอก 51.50% นะคะ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin 48.00 นะคะกดใช้เปิดไปก่อนนะคะ 1 กล่อง โอ้ นะคะ เดี๋ยวเราดู ทำการใช้เอฟเฟกต์นี้นะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ทำการโหลดทรัพยากรอีกแล้ว ทำการโหลดไปนะคะกดใช้งาน อยู่ในคิว ตอนนี้เรามีดอกไม้7เนี่ย เรามี7นะคะ เราสามารถ login ตรงนี้นะ login เข้ามารับ ของรางวัลเนี่ยนะคะ สะสมไม่ครบ เดี๋ยวเราก็จะได้ ดอกไม้วาเลนไทน์นะคะ อันนี้นะคะมีกิจกรรม 10 วันรับไอเทมฟรี ซึ่ง อันนี้คือเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ อ๋อ เป็น แบบเช่า 1 วันนะคะ จะได้รับ 5 เพชรแทน อันนี้เป็นแบบเช่า นี้ก็เช่า นี้ก็เช่า อันนี้ก็เช่า 1 วัน แล้วก็ จะได้อีโมจิแก่รักกันนะคะ ถาวร เอ้า อันนี้เป็น คริสตัลเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ โอ้นึกว่าจะแจกแบบถาวรนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราต้องเติมอีกกี่คูปองเนี่ยเราถึงจะได้นะ เราต้องเอาอะไรไปแลกนะคะเนี่ย เราต้องเอาอะไรไปแลกนะ แลกรางวัลนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยขั้นต่ำมันคือ 10 อันไง เราเหลืออีกขาดอีก 3 อัน และถ้าเราซื้ออันนี้นะคะ ตรงไอเทมนะคะ ถ้าเราซื้อดอกกุหลาบนะ มันต้องซื้อแพ็คแบบ แพ็คเนี่ยนะคะ พรคู่รัก อุ้ยทำไมดอกกุหลาบมันออกยากอะ แนะนำนะคะ ถ้าใครจะขาดดอกกุหลาบสักอันสองอันสุ่มตรงนี้ไปเลยนะคะ เนี่ยสุ่มตรงนี้ไปเลย อาจจะเสี่ยงได้สักดอกสองดอกอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ